สวัสดีครับบ่าวเหย้าสาวสีสวัสดีครับโอ้บรรยากาศดีพี่น้องฝนตกพอตะเศร้าครับ บรรยากาศถนน จืดๆนะครับผม นี่ยังนี่สวัสดีท่านผู้ชมเด้อ เอออันนี้สีหน่อยครับนั่นอุ้ย <laughs> อุ้ยโอ้ สาวสีมันจะไปพร้อมมาสัตว์ดิ
มันก็ลดหุ่น
ปะโทปะโทปะโทโอ้เขามาบอกพี่บอกน้องมึงดูกันจะไปลดหุ่นเนาะ มันเอาแท้วะเดี๋ยวนี้
โอเค
ฮะ เอาเดินหน้าเร็วๆโดดตบสามเทียมึงดูขันเอาแท้
อุ้ยฟังที่นี่ไง
ไปเร็ว โอ้ยมันนี่นั่นบ่มันอันอยากแล่นย้อนอันนี้จะซื้อยี่เยนนี่นี่นี่ ย้อนเกือบกับตุ้งเถาไหม โอ้ยมันแมนบ่ ฮะให้โอกาสไหมดิ ไปไปนั่งอยู่เฮียนแล้วก็
จะใส่เสียกันยาว
แต่ใส่เสียแค่เงาก็เมื่อยแล้วฮ้อนเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวถามบัดดีกันก็บอกออกมาอยู่
โอ้ยตาย
กำลังใส่ถุงเท้าว่าสั่น
คุณโอ้ตา ตาเพื่อนร่วมชะตากรรมอยู่ <laughs> โอ้ยไปพี่น้องพระเอาเจ้าก้อนสีแลนพาพี่น้องไปส้มสวนไปบรรยากาศยามเย็นๆไป
มันจะจืดเลยบอกเขาไปข้างในเลย
โอ้ยตาย
แต่ว่าไม่เหม็นเหมือนช่วงอะไร
ไปโอ้ย สีหน่อยกับสีใหญ่ยางน้ำกลนกันครับ อืม บรรยากาศตอน แรกๆครับเปิดให้อากาศนะครับมื้อนี้เปิดให้อากาศเฮ็ด เปิดให้อากาศวันนี้เปิดครึ่งชั่วโมงครับ เพราะว่าบ่ค่อยฮ้อนปานใด
โอ้ยสีมันสีนี่บอก
บ่ฉีดแล้ว นั่นเป็นล่าขาวน้อยนึงก็ได้ฉีดได้แล้วแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดอันที่ว่าบ่อยากให้มันเกิดมันเกิดมาก่อนแล้วสงสัยตอนนี้นอกมันนอกมันนอกบ่ตายว่ะ
บ้านเป็นคือหลอดที่เดียวอ่ะ
ตอนอบมันบ่ตาย
อืม มันก็เกิดเห็นนี่มันก็เกิดเห็นเที่ยง
มันสิใช้เวลาโดนบ่ซั่นล่ะถ้าเกิดเฮ็ดเพียง เบิ่งก่อนนะครับผมโอ้ นี่โรงนี่ก็เปิดเปิดให้อากาศทุกโรงเปิดให้อากาศทุกโรงนะครับผม พามาเบิ่งโรงนะครับ โรงนี้ก็เฮ็ดอันนั้นก็เกิดแล้วดิ <laughs> เฮ็ดอันขี้งัวหน่อย นี่นะครับผมสิพาเบิ่งเฮ็ดขี้งัวหน่อยครับเฮ็ดที่เฮาบ่อยากให้มันเกิดครับตอนอบเฮา นอกมันบ่นั่นปานใด มันก็เลยมา ใช่ล่ะฮึนี่เด้นี่เด้ครับพี่น้อง นี่ <laughs> นี่ ตอนนั้น นอกมันน่าสิเกิดมาแต่ก็บ่เป็นหยังครับอืมบ่เป็นหยังก็ยังได้อยู่ เฮาก็ต้องรอเฮ็ดเฟียงครับถ้าเฮ็ด ถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็อีกประมาณ สองถึงสาม มื้อครับน่าจะเห็นหน่วยเห็นผลผลิต เห็นเห็ดตอน้อยๆขึ้นมาเนาะครับผมอืม เมื่อยแล้วนะครับสาวสีห้องก็โอ้อยู่เอาพี่น้องเอาสิจะกิดเด็ไปเรียนบ่บุคือบ่บุ
อันเป็นมันนานมาก
เออผู้ที่พาไปเรียนก็จะเมียนั่นมา เรียนสามเก้าแล้วครับพี่น้องถ้าส้มรูปด้วยครับมันเป็นไหนเอาเอารูปมาให้เถอะเอารูปมาฝากพี่น้องแล้วเอา หนึ่งสองสาม
ผู้รวมสตาร์กันยังไม่ยังเขาก็ต้องวอร์ม วอร์มเสียง
เดี๋ยวเอาสิเอา อ่า บอกเนี่ยว่าสาวสีไปเรียนบ่พ่อข้าวดอกเอาตัดภาพไปดูครับได้กี่รูปครับหนึ่งสองสาม นี่นะครับพี่น้องเอาฝากฝากเป็นไงเออเบิ่ง ไปเป้าเงาไปเบิ่งสวนข้างๆเบิ่งโล่งหน่อย บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องโอ้ ได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ยังกินเนาะครับบ่าวเหย้า จะได้ยังกินแรงนะครับพี่น้อง อากาศยามเย็นครับบรรยากาศเย็นๆตะเวนตกดิน บ่าวเหย้ามาทักทายพี่ทักทายน้องครับกับสาวสีว่าสาวสีเราสีเป็นแลนด์ซื้อดอกวะ อืมก็เลยมาทักทายพี่ทายน้อง โอ้ผักอันนี้เกิดดีถือฝน ผัก โหระพาบ่นี่โอ้โหระพาละโหระพางามงามบ่ละ
กะเพราอยู่หั่น
นี่โหระพามีใหญ่ผูโหระพาเป็นต้นบักใหญ่เลยนี่ สองต้นโอ้โหระพาใบใหญ่กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บดิพี่น้อง นี่จังค่อยแม่นกะเพรานี่ทางนี่
มาปลูกใกล้กันมันนี่มันนอนนอนเจาะบ่งนี่บ่ง
ฮะ
เออโหระพาอีกที่เรามาหันตัวไหน
โหระ โหระพายังวะ
โหระพาไง มันก็เป็นใบยิกๆอ่ะ
อืมบ่รู้
เห็นปะ
ต้นนี้ผักอีตู
เมื่อกี้ตู้อันนี้ก็เลยติดใจเอ็นหน้าเอ็นหลัง
ไป บ่าวยาวกับสาวสีฮะ มาทักทายพี่ น้องย่ำเย็นๆนะครับเอาสาวสีมา บอกพี่น้องแล้วสิไปเรียนฮะ
สิไปแล้วหรอ
ครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเป็นกำลัง
เดี๋ยวจักหน่อย บัดดี
ขอบคุณมากๆเด้อครับขอบคุณจริงๆ ไปเบิ่งสาวสีไปบ๊ายบายเร็ว